คุณเคยสงสัยไหมคะว่าบางคนทำไมเขาดูชิลๆ ดูนิ่งๆ สงบขณะในสถานการณ์ที่มันดูย่ำแย่ ดูน่ากดดันหรือตื่นเต้นนะคะ คลิปนี้จะให้ข้อสังเกตของคนนิ่งๆนะคะ ว่าเขาทำยังไง แล้วก็เราก็นำไปปรับใช้ลองดูกันนะคะ หรือคนที่ชอบตื่นตระหนกก็ควรจะเอาไปฝึกบ้างนะ มันจะได้เกิดความนิ่งๆสงบๆนะ จะได้มีความสุขนะคะ คนนิ่งๆมักจะเดินเป็นประจำค่ะ เดินเหมือนคล้ายๆกับเดินทำสมาธินะ แต่ไม่ได้ขนาดว่าทำสมาธิหรอกนะ เหมือนเดินชมนกชมไม้ เหมือนการเดินฝึกโดยที่เราไม่รู้ตัวว่ามีอะไรมาปะทะและทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงนั้น ข้อสังเกตข้อที่2นะ เขาจะทำอะไรช้ากว่าคนปกติยกตัวอย่างเช่น กินข้าวช้า เคี้ยวอาหารช้า ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี ข้อสังเกตข้อที่3นะคะ คนที่ดูแบบนิ่งๆ ดูสงบๆ เขามักจะอยู่ไม่ไกลจากธรรมชาติ คือชอบธรรมชาติ ถ้าสังเกตดูหลายคนที่นิ่งๆ มักจะมีอะไรที่เราเห็นเป็นส่วนเล็กๆ และอยู่ใกล้ธรรมชาติเสมอ เช่น มีต้นไม้เล็กๆ วางบนโต๊ะทำงาน และว่างเมื่อไหร่ก็จะนำตัวเองไปอยู่ตามธรรมชาติ ชอบเที่ยวโดยไม่ต้องมีกิจกรรมเยอะๆ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ ข้อดีของคนนิ่งๆ เงียบๆ ข้อที่4นะ เป็นคนที่ไม่ใส่ใจในรายละเอียดมากมาย ขนาดโดนวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ใส่ใจ ปล่อยผ่านเร็ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คนพวกนี้ค่ะจะทำอะไรเกี่ยวกับจิตวิญญาณ อย่างเช่นนั่งสมาธิสวดมนต์ ช่วยให้สงบลง โดยเฉพาะพุทธศาสนานี่ก็เป็นกุศโลบายที่ช่วยให้เขาไม่คิดฟุ้งซ่าน คนเหล่านี้เขาจะเข้าใจว่าอะไรเป็นความต้องการของร่างกายและถูกกระตุ้นได้ง่าย อย่างเช่น กาแฟทำให้เขาตื่นเต้นเกินไปก็จะไม่ดื่ม หรือน้ำตาลทำให้ร่างกายคึกคักเกินไปก็พยายามหลีกเลี่ยง ในสถานการณ์ที่เขาต้องการความสงบนิ่ง เขาจะต้องไปพูดอะไรที่ยากๆ มันต้องใช้ความนิ่ง มันก็อาจจะยาก อะไรก็ตามที่ทำให้เขาสงบลงได้ในเชิงจิตวิทยา เขาต้องรู้ เพราะว่ากิจกรรมที่คนส่วนใหญ่สงบลงได้ด้วยกัน อย่างชงชา ดื่มชา กิจกรรมแบบนี้ทำให้เขาสงบลงได้ ก่อนที่จะนำเสนอเรื่องสำคัญสำคัญ พรีเซนต์งานสำคัญสำคัญ หรือพูดคุยกับคนที่ยากๆนะ นี่เป็นไอเดียที่ดีทำให้ตัวเองสงบได้นะคะ อย่างเช่นฟังเพลง และได้รู้ว่าร่างกายตอบสนองอย่างไรกับเรื่องพวกนี้ การนิ่งๆ การไม่โวยวาย ทำให้มาดเราดูดี บุคลิกภาพก็ดูดี พร้อมรับสถานการณ์ได้ดี เรียกได้ว่านิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหวจริงๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ